โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องแกงหน่อไม้ข่อยคือคักแท้คือแน่แท้ สิสุกเลยเด้อพี่น้องฟดดวกดวกเลยเบิ่งดูพี่อ้าวเอานี่ลงใส่ ผักอีตูลงใส่ตัวบัดแล้วแล้วเนาะ ปิดไฟตัวพี่น้องเนาะแล้วแล้วปิดไฟเด้พี่น้องเอ้ยสูตร สูตรนี้ต้องใหญ่มันเปื่อยเปื่อยบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเพียงใดพี่น้อง แกงหน่อไม้ข่อยน่ะ เบิดเมืองบ่พุ่นน่ะเออโตๆๆๆคือโพดคือโพดเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้วแล้วก็สิเฮ็ดนั่นตัวครับ น้ำพริก กะปิปลาทูตัวบัดนี้ปลาทูทอดตัวพี่น้องเนาะเอาติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินข้าวแต่งผักข้าวเลยเด้ กินกับ น้ำพริกกะปิปลาทูตัวพี่น้อง หน่อไม้ลวกจากไอ้หกแดงครับพี่น้องอืม มื้อนี้บ่มีคอนเทนต์หยังดอกครับพี่น้อง มากินข้าว น้ำพริกอันนี้กะปิน้ำพริกกะปิตำเองพี่น้องอืมและอันนี้ทอดอ่าไข่เจียวชะอม อ่าอันนี้บักน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นบักน้ำเนาะอืมเอาพี่น้องครับมากินข้าวนำกันโอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอา ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่ฮักแพงสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคลิปหนึงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวพี่น้อง มามาพี่น้อง กินกับ ต้มหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บเด้อพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้จากไอ้หง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลีมื้อนี้บ่มีหยังเนาะพี่น้องมากินข้าวพาพี่น้องมากินข้าวซื้อกับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บพี่น้องร่อยๆเนี่ย มีปลาทู น้ำพริกกะปิปลาทูพี่น้อง ผมกินน้ำพริกนี่กินกินแบบใส่ซอสมันเป็นนะพี่น้องนะ อย่ามากินอย่าขี้เดียดผมด้วยพี่น้องนะ ผมกิน แบบคนภาคใต้เขาเจ้ากินกันเนาะพี่น้อง ปลาทูเนี่ย ในการครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้บ่มีหยังดอกครับมากินข้าวครับพี่น้อง ก็แต่งหน้ารอเรียนมันจังหน่อย เป๋เอ้ยเอ๋เอ้ยโคกเอ้ย ซุ่มแกงหน่อไม้ กินแกงเป็นน้อย กินแกงเป็นแต่หน่อไม้ลัก ทูน่ะอู้ มาพี่น้องผมสิกินแบบนี้นะพี่น้อง ผมสิกินผมสิแกะเนื้อปลาทูออก เอาก้างเอาหยังมันออกนะพี่น้อง เอาแต่เนื้อมัน โอ้ยมาเก็บหนีรายวันอีกแล้วดิ ผู้ใดคือสิเป็นหนี้รายวันกระดักกระดอแท้นั่นนี่เหรอ ซุ่มสร้างหนี้สร้างสินทั้งหลายแหล่นี่ ติดหนี้รายวันตลอดเลยสูนี่ ที่ดำน้อยกูเลยเฮาอยู่ตลอดเลย อย่าพากันสร้างหนี้สร้างสินเลยแม่ อืม มาพี่น้องอ๋อมากินข้าวนำกันพี่น้อง ผมได้กินแบบคือ อย่าขี้เดียดเด้อพี่น้องเด้อ กินแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบเขาเจ้าคนใต้เขาเจ้ากินกันเขาเจ้ากิน คือถ้ากินน้ำพริกนี่มันสิแซ่บนะพี่น้อง เนาะ มันสิแซ่บแต่กินกับมือนี่แซ่บอีหลีแต่กินกับน้ำพริกน้ำจิ้มกะปิเนี่ยถ้าภาคใต้เขาจะเอิ้นนะน้ำจุบน้ำจุบนะพี่น้องเนาะ เอิ้นน้ำจุบ อืม เนี่ยผมได้กินแบบนี้นะพี่น้อง กินแบบนี้กันน้ำแล้วก็ แล้วก็น้ำพริกกะปิเอ่อกะปิตำครับเกี๊ยวกะปิบ้านเฮานั่นแหละครับ น้ำพริกกะปินี่แหละครับ ผมได้กินแบบนี้พี่น้องเนี่ยได้กินแบบนี้ แล้วก็ใส่มือพี่น้องอย่าขี้เกียจเด้อครับพี่น้องมือผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะผมบ่ได้สกปรกคือยังบอกผ้าเก็บอย่างมันหรอกครับพี่น้อง เนี่ยผมได้กินแบบนี้พี่น้อง ถ้ากินแบบนี้กินคือยัง คือยังอ่าคนใต้เขาเจ้ากินกันเขาเจ้ากินแซ่บนะผมก็เลยติดนิสัยแบบนั้นมาก่อนถ้ากินน้ำพริกเด้แนวอื่นกับ สะอาดอยู่เห็นว่าก็ได้ อืม อืมกินแบบนี้ครับอืมแซ่บอีหลีพี่น้องกินข้าวกับมือ ข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆพี่น้อง ผมได้เบิ่งคลิปหนึ่ง ของโชเล่ โชเล่ดอกกระโดนนะพี่น้อง เราเป็นคนใต้เราก็กินแบบนี้นะคือผมแต่ก็ต้องล้างมือนะครับความสะอาดเนี่ย ไปไอ้ครบไอ้ ครับอีก พี่น้อง กินข้าวแรกเราบอกพี่น้องเนาะ มันก็บ่เข้ากันหรอกครับ แกงหน่อไม้รักเนี่ยนะ หน่อไม้รักกับแซ่บได้พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บๆพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้หน่อไม้ลวก หน่อไม้ลวกสูตรสูตรในหง ต้มน้ำ ใบยะนาง ใส่กะปิ ใส่น้ำตาลลงไป ไม่ตัดขมทุกอย่างนะครับแล้วหน่อไม้เราเนี่ยหวานบ่ขมเลย บ่ขมแซ่บ อืม บักน้ำพี่น้อง บดเมืองพี่น้อง ครับ คลิปนี้กินอย่างเดียวพี่น้อง กินให้พี่น้องขึ้นอย่างน้ำ ได้พี่น้อง อืม ครับพี่น้อง ปลาทูเนี่ย ผมมักสวยไงก็ยังกระเจ้าได้พี่น้อง ผมมักปลาทู เพิ่นว่าปลาทูแมว ตัวนิดหน่อยเพราะว่ามัน มันเนื้อแข็ง มันเนื้อแข็ง แล้วก็มัน ปลาทูตัวไงผมบ่มักเนี่ย ผมบ่มักอีก มันโตเพราะว่ามันเนื้อมันสิออกเละๆนะ พี่น้อง อืม ครับพี่น้อง หน่อไม้ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าผมก็บ่อยากหน่อไม้เนี่ยบ่อยากกินหลาย เพราะว่ามัน บ่ค่อยถือปานใดกับหน่อไม้แกงถ้าเป็นกินจิ้มแจ่วจั่งซี้ ได้อยู่ เบิดจานนึงแล้วเขาพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บพี่น้อง อ่า <coughs> คนนอกจะกินข้าวบ่แซ่บครับ เตรียมรถ <coughs> เตรียมเข้าวัด พี่น้อง เตรียมไปฟังเทศน์ ถ้า คนกินข้าวบ่แซ่บ ถ้าคนกินข้าวแซ่บนี่สิ อยู่ได้ดนอยู่ พี่น้อง เว้ย กินผู้เดียว แบบสบายใจ บ่ต้องมีไผมา ห้าม เฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บเฮ็ดกินเองพร้อม ถ้าได้กินหลายคนเขาสิตีว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ บ่มักให้คนตีอะนะเรื่องของเรื่อง แต่ว่าก็บ่ได้ญ้องเจ้าของเด้อพี่น้อง ว่าเจ้าของเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่แล้ว เฮ็ดกินเองเบิดทุกอย่างผมอะ นอกจากมื้อใดบ่มีเวลา ซื้ออาหารถุงมากิน ทีนี้บ่มีหยังครับกิน กินอย่างเดียว แซ่บเผ็ดแซ่บ ปลาทูนี่ ก็ยังมาบอกอยู่ ผมบอกปลาทูตัวใหญ่เด้ถ้าเฮ็ดน้ำจิ้มกะปิกับหยังเนี่ย ผู้ลางคนเขาเจ้าสิมักตัวใหญ่ๆผมว่ามันบ่มันมันเนื้อบ่แข็งพี่น้อง มันเนื้อบ่แข็งดำน้อยดำน้อยอย่ากวน ไปหาปุ่นไปหากัดพูนเขาเจ้ามาเก็บเงินดอก นะพี่น้อง เนื้อมันยังแข็งแซ่บ กินกับมือบัดนี้ ได้ขี้เดียดเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็อยู่บ่ตก สกปรกคือจั่งบัก เปหางด้วนดอก บักนาวพี่น้อง ชอบมาก อยู่บ้านผมนี่พี่น้อง ที่กินน้ำเนี่ย ที่บ่ใส่แก้ว <coughs> น้ำนี่ซื้อมา เป็นโลๆเป็นตั้งๆเนี่ย เอามาแช่ แช่เข้าตู้เย็นไว้มันเย็นถ้ากินน้ำเย็นถ้าบ่กินน้ำเย็นบ่หยังคือบ่ต้องใส่แก้ว คือกินขวดไปขวดมันเลย นะถ้าเบิดก็ ใส่ขยะ แพ็คไปขายขวดเปล่าเนี่ย แต่สิบ่ได้ใส่แก้ว เพราะว่า ผมว่าใส่แก้วนี่มัน มันจั่งใดบุหนึ่ง บ่ว่าประหยัดบ่ว่าขี้คร้านเด้ คือมันมันสะดวกสบายคือกินไผกินมันเลย ต้องกินให้เบิดเด้ เปิดล่ะหรือเก็บไผเก็บมันจังซี้นะ เพราะว่าผม อยู่กับครอบครัวสองคนสามคนเท่านั้นพี่น้องบ่มีหลาย อยู่กับครอบครัวแค่นั้นเอง บ่ได้หลายคน ก็เลยบ่ได้วุ่นวายจังซี้นะลางคนเนี่ยเอาลางเทื่อนี่เอาผมกินให้กินผู้เดียวเด้ เออเขาเจ้าก็กินแนวอื่นจังซี้นะ อืม แซ่บพี่น้อง กินกับมือถ้ากินกับน้ำพริกนี่กินกับมือพี่น้อง แซ่บอีหลี ฉันคือซุ่ม ซุ่มมันกินอย่าง ถ้ากินกับมือเขาจะไปกินเนาะดีดดูดดูดมือจะตวบตวบตวบเนาะพี่น้องพี่น้องว่าบ่ มันมีเทคนิคตัวการกินกับมือเนาะ เฮ็ดให้มันแซ่บแต่ว่ามือต้องทำความสะอาดล้างดีๆเด้ ผู้อื่นเขาสิเครียดนำนะบ่หยังหรอก พี่น้อง ก็ เพราะว่า คือผมบอกเนาะ คนเฮาน่ะกินข้าวแซ่บ สิอายุยืนยาวจั่งใดก็บ่รู้ล่ะ ถ้ากินข้าวแซ่บเด้ถ้ากินข้าวบ่แซ่บเนี่ย จองศาลาไปโลดพี่น้อง ถ้าจองศาลาไปโลดถ้าผู้ผู้ไหนกินข้าวบ่แซ่บ นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่คนเขาเจ้ามีอายุหลายเด้ ถ้าเขาเจ้ามีอายุหลายนี่เขาเจ้ากิน มันเขาเจ้าบ่อยากจังซี้นะ แต่ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งเนี่ย เขาเจ้าสิคิดอยากนำเราโอ้เป็นตาแซ่บจั่งซั้นเขาเจ้าสิกินข้าวได้เด้ผมเห็นหลายคนแล้วพี่น้อง อันนี้บ่ได้นั่นน่ะผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเรื่องกินจั่งซี้เขาเจ้าเห็นหลายคนแล้วว่าโอ้เป็นตาแซ่บเนาะจั่งซี้ ก็ลองไปเฮ็ดกินเองมันก็ เรียกน้ำย่อยได้หั้นนะ ครับ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้มีคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาบอกพี่น้องฟังซื่อดอกแล้วมากินข้าวซุ่มกันซื่อดอกพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลเพิ่นก็อยากเกิดอยากนำ ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็น กำลังใจมาเปิดเบิ่งคลิปให้ มาเบิ่งคลิปให้ มาคอมเมนต์ให้ เนาะครับพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจ ให้บ่าวหนองคายขอบคุณครับ สวัสดีครับ